สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคา กับรายการนาคาทำนายดวง ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผมจะขอใช้วิชาโหราศาสตร์ไทยมาทำนาย โดยการวิเคราะห์จากดวงดาวที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าในขณะนี้ ให้กับชาว สิบสอง ลัคนาราศีได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังในคลิปพร้อมๆกันได้เลยคำแนะนำในการฟังคลิปพยากรณ์ในครั้งนี้ อยากให้คุณผู้ฟังทุกท่านรับฟังด้วยสติ เพราะว่าใน อี พี นี้ผมจะพยายามพูดถึงแต่ในแง่มุมดีๆ เพื่อเป็นแนวทางและเป็นกำลังใจให้กับชาว สิบสอง ลัคนาราศีเป็นแนวทางในการวางแผนชีวิตในช่วงของเดือนกันยายนนี้เพียงเท่านั้น เพื่อดูประกอบว่าอะไรที่เป็นเรื่องที่ดีที่เราสามารถทำได้ แล้วอะไรเป็นเรื่องที่ควรระมัดระวัง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุเรื่องไม่ดีขึ้นนั่นเอง และผมก็ขอเป็นกำลังใจส่งพลังบวกให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านได้ผ่านพ้นวิกฤตปัญหาเศรษฐกิจในช่วงนี้ไปด้วยกันนะครับก่อนที่เราจะไปรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิป อย่าลืมให้กำลังใจช่องหัวใจนาคาของเราด้วยการกดปุ่มติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้นะครับ เมื่อคุณผู้ฟังพร้อมแล้วก็ไปรับฟังในเรื่องของการงาน การเงินสุขภาพ และความรักพร้อมๆกันได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็นของชาวลัคนาราศีกุมภ์ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผืนดวงโดยทั่วไปนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะมีดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนภพตนุหรือว่าเป็นดาวประจำตัวนั่นเองในเดือนกันยายนนี้ยังคงเดินโคจรสถิตอยู่ที่ภพพันธุเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะคิดแต่เรื่องของการหารายได้เข้ามาอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวอยากมีบ้านมีรถเป็นของตนเองรวมไปถึงการวางแผนถึงอนาคตข้างหน้านะครับเพื่อที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวให้มั่นคงนั่นเองอันนี้เป็นข่าวดีและเป็นข้อดีของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงนี้และดาวพฤหัสบดีนะครับที่เป็นเจ้าเรือนการเงินยังคงทับลัคนาอยู่และดาวพฤหัสบดีนั้นยังเป็นเจ้าเรือนโชคลาภวาสนาของชาวลัคนาราศีกุมด้วยนะฮะช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมยังคงส่งผลดีนะครับและก็โดดเด่นในเรื่องของการหาเงินหารายได้นะครับช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็จะคิดถึงเรื่องของการหาเงินหาทองหรือการหารายได้เข้ามาก่อนเสมอแล้วก็สามารถที่จะมีเงินเข้ามาอยู่ตลอดเวลาในเดือนนี้นะครับแต่นะครับดาวพฤหัสบดีที่เป็นเจ้าเรือนการเงินของคุณนั้นนะครับเดือนกันยายนยังคงเดินโคจรถอยหลังอยู่นะครับส่งผลให้ชาวราศีกุมนั้นต้องเหน็ดเหนื่อยนะครับหรือต้องออกแรงเป็นสองเท่าถึงจะได้มาซึ่งการเงินเพราะการที่ดาวเดินถอยหลังนะครับมันส่งผลให้คุณนั้นหาเงินไม่ค่อยถนัดหรือมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาบ้างนะครับในเรื่องของการหาเงินกว่าจะได้มาแต่ละบาทเนี่ยก็นะครับโอ้โหนะครับต้องออกแรงไปค่อนข้างเยอะเลยหรือสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณตั้งเป้าตั้งใจเอาไว้นะครับบางทีมันอาจจะไม่ได้ตรงตามคอนเซปต์หรือตรงตามเป้าหมายเท่าไหร่เนาะในเรื่องของการเงินเดี๋ยวเราก็ค่อยไปว่าในส่วนของรายละเอียดแล้วกันว่าจะส่งผลดีอย่างไรแล้วก็ควรระวังยังไงนะครับส่วนเรื่องการงานนะครับดาวการงานในช่วงของต้นเดือนนะครับดาวการงานนะครับยังคงสถิตอยู่ที่ภพปัตตนินะครับเล็งมาที่ลัคนาของตัวคุณเองนะฮะชาวลัคนาราศีกุมนะครับนอกจากจะคิดเรื่องของการหาเงินหารายได้แล้วนะครับช่วงนี้คุณยังจริงจังซีเรียสแล้วก็ หมกมุ่นนะครับคิดวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินและก็การทำงานอยู่ตลอดเวลาแต่ข้อควรที่ต้องระวังนะฮะหลังจากวันที่หกกันยายนเป็นต้นไปนะครับช่วงนั้นดาวการงานไปตกภพมรณะอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการทำงานไว้นิดนึงนะครับมีโอกาสเกิดปัญหาขึ้นได้และดาวพฤหัสเจ้าเรือนการเงินนะครับจะย้ายไปตกภพวินาศในช่วงของวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนเป็นต้นไปช่วงนั้นมีโอกาสเกิดความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องการเงินได้เอาเป็นว่านะครับเรื่องของการงานการเงินสุขภาพและความรักในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันทีละเรื่องได้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปนะครับอย่าลืมให้กำลังใจช่องหัวใจนาคาของเราโดยการกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ลูกกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราด้วยนะครับ การงาน ชาวลัคนาราศีกุมนั้นมีดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนการงานนะฮะในช่วงของวันที่หกกันยายนดาวพระอังคารยังคงสถิตอยู่ที่ภพปัตตนิแปลว่าช่วงนี้นะครับคุณมีโอกาสที่จะมีหุ้นส่วนเข้ามาหรือได้ทำอะไรร่วมกับหุ้นส่วนนะครับมีคู่สัญญาคู่ค้าเข้ามาเนาะและรวมไปถึงนะครับช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของกิจการงานของคุณนะครับมีคู่หุ้นส่วนเข้ามาแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความวุ่นวายนะครับความใจร้อนการทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องของหุ้นส่วนการทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องของการทำงานได้เพราะว่าดาวการงานของคุณนั้นนะครับไปเจอกับดาวพระอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนคู่ของคู่หุ้นส่วนคู่นี้นะครับดาวพระอาทิตย์กับดาวพระอังคารเป็นคู่ศัตรูคู่ทะเลาะเบาะแว้งคู่สงครามระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งความเห็นไม่ตรงกันได้แต่ข้อดีคือมีดาวพระเกตมาอยู่ร่วมด้วยนะฮะดาวพระเกตเล็งมาที่ลัคนาของคุณด้วยช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ดีๆในเรื่องของการงานเข้ามาอยู่นะนะครับถึงจะมีปัญหาติดขัดอยู่บ้างและที่ภพประจำตัวของคุณก็ยังมีดาวพฤหัสบดีนะครับกลุ่มลัคนาคุณอยู่ก็บุญกุศลเก่าต่างๆที่คุณได้ทำมาก็ยังคงส่งผลดีคอยสนับสนุนช่วยเหลือให้คุณนั้นสามารถประสบความสำเร็จได้นะฮะดาวพฤหัสกับดาวพระเกตเล็งกันคู่นี้เป็นคู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่ครูบาอาจารย์รวมไปถึงบุญกุศลเก่าในช่วงนี้นะครับจะส่งผลดีสนับสนุนให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้นะครับแต่หลังจากวันที่หกกันยายนเป็นต้นไปดาวการงานของคุณนั้นจะย้ายไปตกภพมรณะช่วงนี้นะครับชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานได้ในช่วงนี้นะครับหลายๆท่านอาจจะรู้สึกเบื่องานเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะครับอยากจะลาออกอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานดูซินะครับมันจะดีขึ้นไหมเปลี่ยนงานแล้วมันจะดีขึ้นจริงๆหรือเปล่านะฮะหากเป็นไปได้อยากให้อดใจรอไว้สักนิดนึงนะครับชาวลัคนาราศีกุมแน่นอนว่าช่วงนี้นะครับการงานอาจจะไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่มากนักดาวพระอังคารมาตกภพมรณะก็จริงแต่ว่าได้ตำแหน่งมาตรฐานมหาจักรตรงนี้นะครับคุณมีโอกาสที่จะเกิดความสำเร็จได้นะฮะโดยเฉพาะใครที่ทำเกี่ยวกับงานด้านต่างประเทศงานเบื้องลึกเบื้องหลังงานที่ไม่ได้เปิดเผยตนเองสื่อโซเชียลมีเดียงานผ่าน Facebook นะครับการขายประกันนะครับหรืองานขายต่างๆนะครับผมช่วงนี้จะค่อนข้างโดดเด่นและส่งผลดีนะครับแต่บางอย่างมันก็อาจจะไม่ได้มา ง่ายๆเพราะว่าการที่ดาวได้ตำแหน่งมหาจักรมันคือความโลดโผนความสำเร็จของท่านนั้นอาจจะต้องผ่านอุปสรรคปัญหาต้องผ่านบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ก่อนนะครับแต่แน่นอนว่านะครับยิ่งคุณเจอบททดสอบปัญหาที่รุมเร้าเข้ามานะครับเจอบททดสอบที่ยิ่งใหญ่เท่าไหร่หรือช่วงนี้คุณอาจจะได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้าจากผู้บังคับบัญชาให้ไปรับผิดชอบงานที่มันดูเอ้ยมันรู้สึกเหมือนกับมันเกินตัวคุณมันเกินกำลังคุณนะแต่ถ้าเกิดมีโอกาสผมอยากให้คุณรีบรับและไขว่คว้าไว้ครับเพราะคุณมีโอกาสที่จะทำมันได้และประสบความสำเร็จได้อย่างแน่ๆโดยเฉพาะอะไรก็ตามที่คุณคิดว่ามันเกินตัวหรือมันหนักหรือมันใหญ่เกินไปนะครับนั่นแหละช่วงนี้คุณจะมีโอกาสได้สร้างสรรค์ผลงานหรือเป็นช่วงที่คุณนั้นจะได้พิสูจน์ตัวคุณเองในเรื่องของความสำเร็จเกี่ยวกับการงานเข้ามานะครับส่วนเรื่องของอุปสรรคปัญหาอีกหนึ่งอย่างที่ต้องระมัดระวังดาวพระอังคารนะครับที่เป็นเจ้าเรือนการงานนั้นมาตกภพมรณะอยู่ร่วมกับดาวพระพุธซึ่งคู่นี้เป็นคู่ปากเสียช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดและรวมไปถึงเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญาช่วงนี้มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ง่ายนะครับและหลังจากวันที่สิบเจ็ดกันยายนดาวพระอาทิตย์จะย้ายมาอยู่ร่วมด้วยนะฮะดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิแปลว่าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนคู่กรณีมาอยู่ที่ภพมรณะในช่วงนี้และก็อยู่ร่วมกับดาวพระพุธดาวพระอังคารต้องระมัดระวังเรื่องของคดีความปัญหาเกี่ยวกับข้อผิดพลาดเรื่องของเอกสารสัญญาไว้ด้วยนะฮะบางทีช่วงนี้นะครับอาจจะมีคนมาขอร้องให้คุณไปเซ็นสัญญาไปเซ็นค้ำประกันอะไรต่างๆต้องระวังดีๆนะฮะตรวจเช็คให้ดีถ้าเป็นไปได้ผมไม่อยากให้เซ็นสัญญาอะไรต่างๆในช่วงนี้เลยตั้งแต่สิบเจ็ดกันยายนเป็นต้นไปเพราะมันอาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้โดยเฉพาะเรื่องของคดีความเกี่ยวกับการฟ้องร้องนะครับเอกสารผิดพลาดอะไรต่างๆเหล่านี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้ต้องระวังไว้ให้ดีๆส่วนข้อดีอย่างที่บอกนะครับดาวพระอังคารได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับการงานของคุณนั้นมีโอกาสผ่านไปได้และสามารถสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่และสวยๆเลยนะครับและดาวพระพุธนั้นเป็นเจ้าเรือนภพวินาศแต่ได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีดาวพระพุธคือการสื่อสารเพราะฉะนั้นช่วงนี้งานสื่อสารเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับงานสื่อโซเชียลมีเดียการติดต่อสื่อสารถือว่าเด่นมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในเดือนกันยายนนี้ครับโดยเฉพาะใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจส่วนตัวมีเกณฑ์กลับมาพลิกฟื้นคืนดีได้อย่างแน่นอนนะครับการทำบุญเสริมดวง ในเดือนกันยายนนี้หากมีโอกาสชาวลัคนาราศีกุมควรทำบุญเสริมดวงโดยการไปไถ่ชีวิตโคกระบือปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับจะเป็นการหนุนดวงเสริมดวงในเรื่องของการงานคุณนั้นให้กลับมาดีและโดดเด่นได้อีกครั้งหนึ่งหากมีโอกาสนะครับให้ทำบุญลงท้ายด้วยเลขแปดนะครับเพราะนั่นคือกำลังของดาวพระอังคารหรือว่าให้คุณนั้นทำบุญทุกวันอังคารจะยิ่งเป็นการหนุนดวงเสริมดวงให้กับตัวคุณและก็เสริมกำลังให้กับดาวพระอังคารนั้นมีกำลังอีกครั้งหนึ่งนะครับการกราบสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชาวลัคนาราศีกุมหากมีโอกาสควรไปกราบสักการะขอพรสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือว่ากษัตริย์ที่เป็นนักรบนะฮะไปขอความคล่องตัวขอความสำเร็จในเรื่องของการงานของคุณนั้นให้กลับมาสำเร็จได้อีกครั้งหนึ่งให้คุณสามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาที่จะมีเข้ามาเนี่ยนะครับเพื่อให้คุณสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้หลังจากทำบุญเสริมดวงเสร็จแล้วนะครับขอให้ชาวลัคนาราศีกุมไปอธิษฐานถวายบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรต่อหน้าพระประธานในโบสถ์และหลังจากทำเสร็จแล้วนะครับให้คุณไปกรวดน้ำลงดินและอุทิศบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรอีกรอบหนึ่งเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของการงาน การเงิน ดวงการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในเดือนกันยายนนี้นะครับคุณมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนภพการเงินและเป็นดาวเจ้าเรือนภพโชคลาภวาสนาทางการเงินในเดือนกันยายนนี้นะครับดาวการเงินของคุณยังคงทับตัวคุณอยู่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกุมจะคิดถึงแต่เรื่องของการหาเงินและมองหาโอกาสในการสร้างเงินสร้างกำไรจากการลงทุนการทำงานนะฮะแต่เนื่องด้วยนะครับในเดือนกันยายนนี้ดาวการเงินของคุณนั้นยังคงเดินโคจรถอยหลังอยู่นะครับอาจจะต้องทุ่มเทออกแรงออกกำลังมากกว่าเดิมนิดนึงนะฮะออกแรงเป็นสองเท่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ได้ตรงตามเป้าหรือเป็นดั่งใจที่คุณคาดหวังไว้หากจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณต้องออกแรงมากกว่าเดิมไม่งั้นคุณก็อาจจะถูกลดทอนลงมานะครับสิ่งที่คุณเคยดีลไว้เคยเจรจาตกลงกันไว้ว่าจะได้เท่านี้เท่านั้นนะครับอาจจะไม่ได้ดั่งใจหรืออาจจะไม่ได้เป็นตามที่คุณดีลไว้หรือว่าไว้ก็ได้แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ชาวลัคนาราศีกุมก็ยังมีโอกาสดีมีเกณฑ์ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามาอยู่นะครับแต่หลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนเป็นต้นไปช่วงนั้นดาวพฤหัสบดีจะย้ายไปอยู่ที่ภพวินาศช่วงนั้นเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกุมควรระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเงินไว้ให้มากเพราะช่วงนั้นคุณมีเกณฑ์มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะหรือมีเหตุให้คุณนั้นต้องจับจ่ายใช้เงินออกไปนะครับเป็นเดือนที่คุณจะใช้เงินค่อนข้างเยอะและค่อนข้างมากแต่ข้อดีก็มีนะครับดาวไปตกภพวินาศตรงนี้วินาศคือเบื้องลึกเบื้องหลังงานเกี่ยวกับงานออนไลน์งานค้าขายต่างประเทศนะครับงานทางไกลต่างถิ่นต่างแดนอะไรต่างๆเหล่านี้โปรเจกต์ลับๆที่คุณทำแล้วคุณไม่ได้บอกใครนะครับเช่นตัวอย่างนะครับงานเกี่ยวกับพวกค้าขายออนไลน์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับอาจจะส่งผลดีต่อตัวคุณได้นะครับหลายท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะไม่เคยทำออนไลน์นะครับไม่มีความรู้เกี่ยวกับออนไลน์อาจจะไม่ใช่งานออนไลน์ก็ได้ครับคุณผู้ฟังอาจจะเป็นงานโปรเจกต์ลับๆอะไรก็ตามเนี่ยที่คุณไม่ได้บอกใครเนี่ยนะครับงานเหล่านี้แหละจะสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณนะครับได้เป็นกอบเป็นกำเลยในช่วงนี้นะครับดาวหลายดวงได้มาตรฐานกำลังที่ดีโดยเฉพาะดาวพระเสาร์ที่เป็นเจ้าเรือนภพวินาศได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีหากคุณไม่ยอมแพ้นะครับต่อความเหน็ดเหนื่อยหรืออุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามาคุณจะกลับร้ายกลายเป็นดีและสามารถพลิกฟื้นสถานการณ์กลับมาดีได้อย่างแน่นอนในเรื่องของการหาเงินหารายได้นะครับการทำบุญเสริมดวงหากมีโอกาสชาวลัคนาราศีกุมควรหาโอกาสไปเป็นเจ้าภาพงานบวชพระภิกษุสามเณรหรือไปถวายเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิหรือหาโอกาสปฏิบัติธรรมด้วยตนเองได้จะยิ่งดีนะครับจะเป็นการหนุนดวงเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภวาสนาของคุณหรือเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งอันนี้ดีมากผมทำแล้วรู้สึกว่ามันดีก็คือการไปร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างพระพุทธรูปสร้างพระประธานนะครับหน้าตักสี่ศอกขึ้นไปนะครับเป็นการชำระหนี้สงฆ์ด้วยอันนี้นะครับจะเป็นการหนุนดวงเสริมดวงให้กลับมาดีและปังได้อีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนนะฮะโดยเฉพาะใครที่มีอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินรู้สึกว่าช่วงนี้เงินมันฝืดหาเงินยากหาเงินไม่ค่อยดีเลยนะครับทำตามนี้ดีขึ้นแน่นอนและถ้าเป็นไปได้นะครับให้คุณหมั่นสวดบทพระคาถาเงินล้านอยู่เป็นประจำเนาะนะครับวันละเก้าจบสามสิบจบหรือหนึ่งร้อยแปดจบก็ได้นะครับแล้วการเงินของคุณนั้นจะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นส่วนการกราบสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หากมีโอกาสชาวลัคนาราศีกุมควรไปกราบสักการะขอพรพระเกจิอาจารย์ที่ท่านมรณภาพไปแล้วนะครับเช่นหลวงปู่ทวดสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่เทพโลกอุดร หรืออาจจะเป็นนะครับปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ก็ได้นะครับปู่ฤาษีพรหมนารอดปู่ฤาษีตาไฟนะครับจะเป็นการหนุนดวงเสริมดวงในเรื่องของการเงินคุณนั้นให้กลับมาดีและปังมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ สุขภาพ สุขภาพของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนกันยายนนี้นะครับดาวพระพุธจะไปตกภพวินาศให้ระมัดระวังเรื่องของระบบในช่องปากนะครับเช่นเรื่องของโรคร้อนในโรคกระเพาะอาหารลำไส้ดาวพระอังคารจะไปตกภพมรณะในช่วงของวันที่หกกันยายนนะครับแล้วก็ดาวพระอาทิตย์จะมาตกภพมรณะในช่วงของวันที่สิบเจ็ดกันยายนช่วงนี้นะครับต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุการผ่าตัดผ่าเจาะเลือดตกยางออกได้ง่ายนะฮะระวังเรื่องของระบบสายตาเอ็นกล้ามเนื้อกระดูกดาวพฤหัสบดีจะย้ายไปตกภพวินาศในวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนะครับไปเจอกับดาวพระเสาร์เป็นคู่ศัตรูกันระมัดระวังเรื่องของความเครียดความกดดันนะครับโรคไมเกรนโรคความดันนะครับการปวดหัวแต่ปวดกระดูกต้นต้นคออะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะต้องระมัดระวังไว้ด้วยเนาะสำหรับเรื่องของสุขภาพหากมีโอกาสชาวลัคนาราศีกุมควรไปทำบุญเสริมดวงโดยการไปถวายเป็นหนังสือเรียนนะครับให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ทางการศึกษาหรือมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่ขาดแคลนก็ได้หากทำบุญเป็นเงินขอลงท้ายด้วยเลขสิบเจ็ดนะครับเพราะนั้นคือกำลังของดาวพระพุธแล้วดวงของสุขภาพคุณนั้นจะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งนะครับช่วงนี้ดาวพระอาทิตย์กับดาวพระอังคารเป็นคู่ผ่าตัดผ่าเจาะคู่อุบัติเหตุคู่วาทะคู่ทะเลาะวิวาทกันนะครับหากมีโอกาสควรไปทำบุญโดยการไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับปล่อยปลานะครับจะเป็นการหนุนดวงเสริมดวงเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีกุมได้เป็นอย่างดีในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ความรัก สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนั้นนะครับดวงความรักของคุณในช่วงของต้นเดือนไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดกันยายนดาวพระอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนภพปัตตานินะครับยังคงได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีช่วงนี้ดวงชะตาเรื่องของความรักคนโสดนั้นจะโดดเด่นมากๆนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจแต่แน่นอนบางทีมันอาจจะไม่ได้ง่ายหรือไม่ได้ราบรื่นมากนักนะครับอาจจะเจอปัญหาเจอการติดขัดเข้ามาบ้างหรืออาจจะเจอศัตรูคู่แข่งเรื่องของหัวใจเข้ามาก็ได้เหมือนกันนะนะครับอาจจะต้องผ่านการแข่งขันก่อนหรือนะคุณและเขาเนี่ยนะครับอาจจะเป็นคู่แข่งอะไรบางอย่างกันมาก่อนก็ได้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาหรือแข่งขันกันไปกันมาจากการที่ไม่กินเส้นกันนะครับด้วยอะไรบางอย่างเหล่านี้นะครับมันทำให้คุณนั้นรู้สึกผูกพันหรือนะครับรู้สึกตกหลุมรักหรือทำให้คุณนั้นรู้สึกหวั่นไหวโดยที่คุณนั้นไม่รู้สึกตัวก็ได้นะฮะแต่ว่าหลังจากวันที่สิบเจ็ดกันยายนเป็นต้นไปดาวคู่ของความรักจะย้ายไปตกภพมรณะช่วงนี้คนโสดอาจจะนะครับได้ห่างกันสักพักหนึ่งนะฮะหรือตัวคุณนั้นนะครับอาจจะแอบมองเขานะครับไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกในใจให้กับเขาได้รับรู้หรือคุณและเขาอาจจะลองศึกษาดูใจพูดคุยกันแบบลับๆแบบสถานะที่ยังไม่ได้ชัดเจนหรือยังไม่ได้เปิดเผยสถานะที่ชัดเจนกันในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่คุณนั้นอยากจะลองพูดคุยกันไปก่อนนะครับทำความรู้จักกันไปยาวๆไปก่อนก็ได้เหมือนกันเนาะแต่ก็มีเกณฑ์ดีนะครับในเรื่องของความรักก็มีโอกาสจะได้พบเจอคนดีๆเข้ามาในเดือนกันยายนนี้อย่างแน่นอนส่วนคนที่มีคู่แล้วระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันไปด้วยนะครับเพราะช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะมีเสน่ห์และช่วงนี้นะครับดาวความรักของคุณเจอดาวพระอังคารเนี่ยนะครับเป็นคู่ศัตรูกันมาอยู่ร่วมด้วยระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะครับอาจจะเป็นปัญหานะครับภายในครอบครัวหรือปัญหาของเครือญาติเนี่ยเข้ามาเป็นปัญหาของตัวเองนะครับหรือ นำปัญหาของคนใกล้ชิดคนรอบตัวเนี่ยมาถกเถียงกันจนเกิดทำให้ตัวเองและคู่ครองเนี่ยนะครับเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยหลังจากวันที่สิบเจ็ดกันยายนเป็นต้นไปนะช่วงนี้ดาวความรักของคุณจะไปตกภพมรณะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้อยู่ห่างคนรักสักระยะหนึ่งนะฮะอาจจะด้วยการงานโดยภารกิจหน้าที่อะไรต่างๆนะครับทำให้คุณและเขานั้นแยกกันในช่วงนี้ก็ได้นะครับหรืออย่างที่บอกช่วงนี้ดาวพังคารจะย้ายไปอยู่กับดาวพระพุธนะครับแล้วก็มีดาวคู่ครองมาในช่วงของวันที่สิบเจ็ดกันยายนช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งโดยเฉพาะการใช้คำพูดอันนี้ต้องระวังให้ดีนะนะครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วมีเกณฑ์ที่จะได้ทะเลาะเบาะแว้งถึงขั้นบานปลายนะครับทะเลาะจนถึงขั้นมีเหตุรุนแรงได้ยังไงก็ต้องฝากเตือนไว้ด้วยเนาะ การทำบุญเสริมดวงหากมีโอกาสชาวลัคนาราศีกุมควรไปทำบุญโดยการถวายหลอดไฟถวายเทียนพรรษาคู่ให้แก่พระภิกษุสงฆ์ในช่วงนี้โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษานะนะครับพระอาจจะต้องใช้แสงสว่างในการอ่านหนังสือสวดมนต์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับหรือไปทำบุญชำระเป็นค่าไฟให้กับทางวัดอันนี้จะเป็นการหนุนดวงเสริมดวงให้ชีวิตคู่ชีวิตความรักของคุณนั้นได้พบกับแสงสว่างรวมไปถึงคนโสดนะครับให้คุณนั้นมีแสงสว่างนำพาชีวิตให้คุณนั้นไปพบเจอคนที่ดีนะครับคนที่เป็นคู่ครองคนที่เป็นคู่บารมีของคุณจริงๆเนี่ยขอให้คุณและเขานั้นมาเจอกันนะครับปัญหาอุปสรรคที่อาจจะมาขัดขวางหรืออาจจะมีคู่แข่งเข้ามาในช่วงนี้นะครับขอให้ความรักคุณนั้นราบรื่นนะครับคุณกับเขานั้นไปกันได้แบบสวยๆแล้วก็ดีๆเลยเนาะการกราบสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หากมีโอกาสชาวลัคนาราศีกุมควรไปกราบสักการะสมเด็จพ่อรอห้านะฮะหรือว่ากรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์จะเป็นการหนุนดวงเสริมดวงชะตาในเรื่องของความรักนั้นให้ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนนะฮะคนโสดก็ไปขอพรท่านให้คุณนั้นพบเจอคนที่ดีขอให้คนที่จะเข้ามานั้นเป็นคนที่ดีเป็นคนที่มีบารมีนะครับมีศีลเสมอกันมีธรรมะเสมอกันจะได้ช่วยเหลือในเรื่องของการสร้างครอบครัวการทำมาหากินสนับสนุนกันต่อๆไปในเรื่องของการสร้างครอบครัวนะฮะแล้วก็สำหรับคนที่มีคู่แล้วก็ขอให้คุณและเขานั้นนะครับได้ช่วยเหลือกันในเรื่องของการสร้างครอบครัวการทำงานขอให้มีกำไรขอให้มีเงินสามารถก่อร่างสร้างตัวสร้างครอบครัวเป็นปึกแผ่นได้นะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมในเรื่องของความรักด้วยเอาละครับนี่ก็เป็นทั้งหมดของชาวลัคนาราศีกุมประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เอาละครับนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของชาว สิบสอง ลัคนาราศีประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างไรก็อย่าลืมไปทำบุญเสริมดวงตามที่ผมได้แนะนำไว้ข้างต้นก็แล้วกันนะครับจากจุดไหนที่ติดขัดอยู่ก็จะได้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นจากจุดไหนที่ดีอยู่แล้วก็จะได้มีความมั่นคงและความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองในเรื่องของการเงินนั้นหากมีโอกาสอยากให้ชาว สิบสอง ลัคนาราศีมันสวดบทพระคาถาเงินล้านอย่างน้อยให้ได้วันละเก้าจบหรือเป็นไปได้อยากให้ได้เป็นวันละสามสิบจบนะครับอันนี้จะค่อนข้างดีหรือหากใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานและการเงินที่หนักหนาสาหัสมากๆหาทางออกไม่ได้นะครับอันนี้แนะนำเลยให้สวดวันละหนึ่งร้อยแปดจบแล้วคุณจะมีทางออกในการแก้ไขปัญหาทุกครั้งนะครับรวมไปถึงการเงินของคุณนั้นก็จะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ในส่วนตัวบทพระคาถานี้ผมมีความเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากก่อนสวดทุกครั้งขอให้อาราธนาบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนสวดทุกครั้งรวมไปถึงขอบารมีพรหมเทพเทวารวมไปถึงครูบาอาจารย์ที่เรานับถือทุกๆพระองค์เลยนะครับให้ท่านมาช่วยคุ้มครองและดลบันดาลให้เรานั้นประสบความสำเร็จในความคล่องตัวในเรื่องของการเงินเพราะโดยส่วนตัวของผมแล้วผมเชื่อว่าบทพระคาถานี้มีความศักดิ์สิทธิ์มีความเข้มขลังเป็นอันมากสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการสวดบทพระคาถาเงินล้านอยู่ก่อนแล้วก็อยากให้มาช่วยคอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่กำลังอยากจะหัดสวดในขณะนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านไปด้วยกันเนาะนะครับในการฝ่าวิกฤตปัญหาเศรษฐกิจในเรื่องของการงานและการเงินนี้ไปด้วยกันสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจสำหรับช่องหัวใจนาคาของเราด้วยการกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์และก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้เพื่อเวลาผมลงคลิปดีๆแบบนี้จะได้มีการแจ้งเตือนไปยังคุณผู้ฟังทางบ้านทุกครั้งนั่นเองแล้วอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันใต้ข้างล่างคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ